ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ <coughs> วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ <coughs> ขอไป เป็นเดือนของ เขาเรียกว่า เดือนแห่งความรักนะครับ ถ้าใคร มีความรักนะครับ ในการปลูกทุเรียนนะครับ ก็เชิญชวนนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับ ถ้ารักครอบครัวก็รักครอบครัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็รักคนที่เรารักนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับเช้านี้สิ่งที่ผมจะแชร์และก็แบ่งปันก็คือ จากดินที่ผมหมักไว้นะครับเนี่ย แล้วก็เอามารวมกันตามสูตรคลิปแรกวันนี้เช้านี้ที่ผมลงไปแล้วนะครับ และหลังจากนั้นผมก็มาคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ ดินพร้อมปลูกเอยแล้วก็ดิน อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็ตามสูตรนะครับคลิปที่ 1 และหลังจากนั้นนะครับ น้ำในส่วนที่ผมจะจุ่มรากนี้นะครับ เป็นไตรโคโดมานะครับ1ช้อนโต๊ะกับน้ำประมาณสัก 5 ลิตรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ใส่ <coughs> สารเร่งรากนะครับ ใส่สารเร่งรากจะเป็น B1 ก็ได้นะครับ แต่ของผมนี่จะเป็น โกรูทนะครับ ก็ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็น B1 ก็ราคาถูกนะครับ ก็ไม่ถึง100นะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ผมก็ทำการอย่างนี้นะครับ เอานำทุเรียนมา เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ต้นแรกนี่ครับเป็นกบสุวรรณอย่างที่ผมได้ทำคลิปแล้ว สภาพต้นก็เป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนสมาชิก น้ำตาลอมเขียวนะครับ ใบเขียวสดใสใบหนาใบมันนะครับ ดูจะนิ่มนะครับ ไม่แข็งกร้านไม่แห้งไม่มีปลายใบไหม้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นอีลีบนะครับอีลีบก็มีลักษณะเหมือนกันอย่างที่ผมลงคลิปไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่เกี่ยวกับวิธีและลักษณะการที่เลือกกิ่งพันธุ์นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นสายน้ำผึ้งนะครับ ตัวนี้เป็นยาวลิ้นจี่นะครับ ที่บอกว่ามีราคาแพงที่สุดนะครับ แล้วก็อร่อยที่สุดนะครับ ถัดมานะครับที่ผมจะนำลงเข่งวันนี้ก็เป็นกบสุวรรณเช่นกันนะครับ ส่วนที่ผมลงไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสมาชิก เป็นกบพิกุลนะครับ กบพิกุลตัวนี้นะครับ เนื้อ สีเหลืองเข้มก็คล้ายๆจะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนดอกพิกุลเขาก็เลยให้ชื่อว่ากบพิกุลผมก็นำลงเข่งเรียบร้อยนะครับ เข่งประมาณนี้ ส่วนในเข่งที่เราใส่ไปแล้ว เราจะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งของจำนวนเข่ง แล้วก็ขุดให้มันเว้านิดนึงนะครับ เพื่อรองรับ เพราะว่ามันมีความลึกความยาวความสูงของ ที่เบ้าทุเรียนนี้ประมาณคืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งก็อย่างสมมุติว่าเรายึดคืบอย่างนี้มันก็เต็มเข่งพอดีนะครับ คืบใส่ที่เข่ง เพราะฉะนั้นเราใส่ดินครึ่งหนึ่งแล้วก็ต้องโกยดินขึ้นสักนิดหนึ่งให้มันเป็นแอ่งเป็นหลุมข้างในนะครับ เพื่อที่จะวางลงไปนะครับ ให้ต่ำกว่าปากเข่งเนี่ยขอบตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ใส่แล้วก็ค่อยเอาดินกลบเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท้ายสุดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกที่กรณีที่ใส่อย่างนี้ไม่ควรใส่ที่ล้นเข่งนะครับ ให้เหลือไว้ประมาณสักเนี่ยตรงแถบมันพอดีครับแถบตรงนี้แถบประมาณนี้ไม่แน่ใจว่านิ้วหนึ่งนิ้วไม้บรรทัดหรือว่านิ้วเศษๆประมาณนั้นนะครับ อีกก็ประมาณนี้ สาเหตุเพราะแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราใส่ ปุ๋ยก็ดีหรือใส่ วัสดุอื่นๆที่เราลาดไปเนี่ยมันจะได้ไม่ล้นหนีครับมันจะได้ไม่ล้นหนีนั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2เวลาเราลดน้ำนะครับมันก็จะมาปะทะตรงนี้อยู่มันไม่ไหลทิ้งนะครับมันก็จะมาปะทะขอบตัวนี้นะครับแล้วก็น้ำมันก็จะซึมลงสู่ดินที่เราต้องการนะครับแต่ถ้าเราใส่เต็มก็จะล้นหนีนะครับสารอาหารที่เราใส่เนี่ยมันซึมลงในดินพวกนี้มันอาจจะซึมไม่ทันนะครับมันก็จะเสียประโยชน์ของเราไปเปล่าๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนในเรื่องของตัวนี้ก็จะผูกมัดไว้ประมาณสัก1เดือนนะครับหลังจากนั้นก็จะแกะออกนะครับไม่ควรไว้นานนะครับถ้าเขาขยายเซลล์ก็จะขยายไม่ได้เพราะเชือกตัวนี้มันจะบีบรัดเข้าไปนะครับมันจะกิ่วนะครับมันจะกิ่ว พอลงเข่งอย่างนี้แล้วนะครับต้องเอาไปไว้ในร่มนะครับเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวดูร่มแสงแดดลำไรประมาณรับแดดประมาณ ไม่เกิน 60% นะครับ หรือจะรับแดด 40% กำลังพอดีนะครับช่วงนี้แดดมันจะร้อนจัดมากนะครับตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะครับเห็นเงาผมอยู่นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ ในส่วนที่เพื่อนสมาชิกปลูกนะครับในเรื่องของการรดน้ำนะครับ แนะนำในเรื่องของการรดน้ำเพราะว่ามันมีรูอากาศนะครับเนี่ย มีรูอากาศรอบเลยนะครับอากาศถ่ายเทได้สะดวกในขณะเดียวกันเรารดน้ำตรงนี้นะครับ ดินที่เราปรุงนะครับเป็นดินที่เราใช้วัสดุ ที่โฟน้ำโฟอากาศนะครับเป็นแกลบด้วยเป็นขุยมะพร้าวเป็นมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็เป็นขี้เถ้าถ่านนู่นนี่นั่นใส่ลงไป เราจึงสามารถที่จะลดน้ำได้ทั้งเช้าและเย็นนะครับ1เดือนให้เช้าเย็นนะครับเพื่อนสมาชิก ลดไปเลยนะครับลดให้เป็นอาจจะเป็นผักบัวหรือสายยางก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ลดได้ประมาณถึง4 ถึง 5 ลิตรนะครับเข่งเดียวนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะแฉะมันจะเป็นเชื้อรานะครับเพราะว่าไตรโคโรมาเราก็ผสมลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ราดลงไปนะครับลด จะเป็น5ลิตร10ลิตรมันก็เปลืองน้ำเปล่าๆนะครับแต่ให้ลดพอรู้ว่า ดินที่เรา อยู่กับรากพืชเนี่ยนะครับอยู่กับรากพืชเนี่ยให้มันเปียกให้มันมีความชื้นนะครับเขาเรียกว่าที่ผมได้ทำคลิปแนะนำว่าถ้าทุเรียนในเข่งในถุง รดน้ำให้น้ำไหลล้างรากนะครับ ก็คือให้มันผ่านรากทุกรากให้ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแฉะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหลือง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะใบไหม้ เนื่องจากว่าดินที่เราปลูกเนี่ยมันโฟน้ำโฟอากาศดี แล้วมีหนำซ้ำนะครับ อากาศมันเข้าตามขอบเข่งนะครับ เพราะว่าอากาศมันพัดผ่าน แล้วดินเราจะแห้งเร็วนะครับ แต่มันก็มีความชื้นอยู่ในตัวเนื่องจากว่ามันมีขุยมะพร้าวแล้วก็มีมะพร้าวสับนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไปต่างจังหวัดสัก2วันมันก็ไม่ตายนะครับ เพราะว่ามันอมความชื้นอยู่ และในขณะเดียวกันเรารดน้ำเช้าเย็นทุกวันทุกวันทุกวันจะลดขนาดไหนก็ช่างนะครับ มันก็ไม่เป็นบ่อสาเหตุที่ทำให้เกิดเชื้อรา เพราะน้ำมันจะไหลออกครับ มันจะรับได้เท่าที่เขารับนะครับ วัสดุพวกนี้มันจะอมน้ำเท่าที่เขามีความอิ่มตัวของวัสดุนะครับ และหลังจากนั้นนะครับมันก็จะไหลทิ้งเปล่าๆนะครับ ผมจึงบอกว่ารดเช้าเย็นก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแฉะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะรากเน่าโคนเน่า ถ้ารดเยอะๆได้ไหมได้แต่น้ำมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ มันก็ไหลทิ้งเปล่าๆเขาก็จะรับเท่าที่เขารับได้นะครับ ประมาณนี้ก็ สรุปก็คือรดเท่าที่สบายใจนะครับ เอาเท่าที่หนึ่งไม่เปลืองน้ำนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเราไม่ต้องวิตกกังวลนะครับในเรื่องของ ใบเหลืองรากเน่าโคนเน่าไม่มีนะครับ รด เดือนที่1นะครับรดเช้าเย็นนะครับ พอเดือนที่2รดเช้าอย่างเดียวนะครับ เพื่อนสมาชิกจะเป็นประมาณนั้น เดือนที่3ก็รดเช้าอย่างเดียวนะครับ ก็รดให้ ชุ่มจนรู้สึกว่าน้ำมันไหลออกนะครับ ก็แค่นั้นก็พอแล้วก็ขยับไปต้นใหม่นะครับ แต่สิ่งที่สังเกตนะครับ เพื่อนสมาชิกมาสังเกตตรงข้อนี้นะครับ ถ้ากรณีแบบนี้เขาอิ่มน้ำอิ่มปุ๋ยก็ปล่อยเขานะครับ ถือว่าโอเค ที่ผมได้ทำคลิปก่อนละหน้านี้วิธีการสังเกตว่าทุเรียนพอน้ำหรือไม่พอน้ำนะครับ ที่ใบโคนใบพวกนี้นะครับ มันจะอิ่มเอิบอวบนั่นเองนะครับ แล้วก็ใบคลี่กลางรับแสงในยามเช้านั้นถือว่าทุเรียนสมบูรณ์ แล้วก็มีตาปรินะครับ ตาปริขอบตาที่ว่ามันเนี่ยมันออกประมาณนี้ครับคุณสมาชิกเนี่ยออกเล็ก ๆ อย่างนี้ก็เรียกว่าเม็ดข้าวสารครับ ถ้ามันออกอย่างนี้ก็ถือว่าโอเค รากเขาขยับแน่นอนเขาขยับจาก ที่เบ้าเดิมดินเดิมอย่างนี้เป็นต้น ส่วนของผมนี้นะครับที่เห็นใบเหลืองๆนิดหนึ่งนี้เป็นใบที่เป็นใบแก่นะครับ มันก็เหลืองโดยธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าของเพื่อนสมาชิกถ้าเหลืองทุกใบทุกใบทุกใบอย่างนี้นะครับ ทุกก้านถ้ามันเหลืองพร้อมกันนะครับ โดยดูเหมือนมันจะสลัดใบนะครับ ก็แสดงว่าน้ำอาจจะไม่เพียงพอหรือเพื่อนสมาชิกเอาปุ๋ยไปใส่นะครับ ถ้าทุเรียนเนี่ยโดนปุ๋ยมากๆ มันจะสลัดใบนะครับ ตัวนี้ห้ามใส่ปุ๋ยนะครับ ห้ามใส่จน ครบ 3 เดือนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะอดอาหารหรืออดธาตุนู่นนี่นั่น อย่าไปคิดแทนทุเรียนนะครับ เพราะว่าดินพวกนี้นะครับเราผสมได้อย่างดีแล้วนะครับ ดินพวกนี้เราใส่ทั้งปุ๋ยอินทรีย์ใส่ทั้งดินพร้อมปลูก ใส่ทั้งอาหารนู่นนี่นั่นเราผสมเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง 3 เดือนนะครับ ทุเรียนจะกินไม่เยอะนะครับ แต่กินเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ น้ำก็เช่นกันนะครับ ขอให้เขาได้รับสม่ำเสมอนะครับ ในอากาศที่ไม่ร้อนจัดนะครับ ถ้าร้อนจัดใบพวกนี้มันจะกรอบนะครับ มันจะแห้งกรอบ แล้วจับดูมันจะแห้งผาก แล้วมันไม่นิ่มมันไม่หนานะครับ อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนสมาชิกนะครับ วิธีการดูแลรักษาอย่างละเอียดว่าจะต้องเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ สังเกตนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำว่ารดน้ำไม่ต้องกลัวว่า มันจะแฉะรดเช้าเย็น1 เดือนก่อนนะครับ เพื่อให้รากเขามาสัมผัสกับดินเดิม ดินเดิมกับดินใหม่ ให้เขาเชื่อมต่อกันพอในช่วงนี้เบ้าก็อยู่ประมาณนี้ เวลาใส่ดินก็ใส่ประมาณนี้ให้เห็นดินเดิมนะครับนี่ให้เห็นดินเดิมอยู่นะครับ แล้วก็กดสักนิดหนึ่งนะครับ กดประมาณสัก 20% ไม่ต้องกดแรงมากนะครับ กดเพื่อ ให้ดินพวกนี้มันสัมผัสกับดินเดิม ให้เป็นเนื้อเดียวกันพอประมาณนะครับ ไม่ต้องแรงมาก เอาแค่แบบดินเหมือนกับมันอยู่ตัวทรงตัวประมาณนั้น นั่นคือน้ำหนักของการที่กดดินในเข่งนะครับ แล้วก็ทำให้มัน slope ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ slope ตรงด้านข้างนี้นะครับ เวลารดน้ำเพื่อให้มันไหลเอียงมาทางนี้นะครับ ไม่ควรจะให้เป็นแอ่งตรงกลางนะครับ ถ้าเป็นแอ่งตรงกลางเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปนะครับ บางทีเรารดน้ำเนี่ยปุ๋ยมันจะไปรวมตรงที่โคนตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้ทุเรียนนั้นนอกปุ๋ยได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จำลองเป็นลักษณะเป็น ทรงเบ้าทุเรียนเป็น กระทะคว่ำนะครับ ทุเรียนจะชอบประมาณนี้เป็นกระทะคว่ำรดน้ำปุ๊บมันก็มาซึมขอบๆนี้ เวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็ใส่นอกเบ้านะครับ เบ้าก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เราก็ใส่ข้างๆนี้แหละครับ มันก็จะค่อยๆซึมไป มันจะไหลลงมาตรงนี้มันก็ยังอยู่ในเข่งอยู่นะครับ มันก็จะเป็นการล่อรากทุเรียนให้ออกมากินอาหารในเข่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ปลูกแล้วก็ ไม้ก็ยังเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็ยกไปไว้ในร่มอย่างที่ผมได้กล่าวแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตใบสังเกตยอดนะครับ ถ้ายอดเขานะครับออก มาดูเป็นในลักษณะที่ เป็น ใบดาบใบปลีเราก็ฉีดยากำจัด แมลงนะครับ เป็นพวกเพลี้ยต่างๆนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ทุเรียนต้นเล็กต้นใหญ่ก็จะดูแลเหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยเป็นยอดประมาณนี้ก็สามารถฉีดยาได้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ฉีดเพราะซื้อมาใหม่ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ สัก ประมาณสัก 15 วัน 20 วันก็ค่อยฉีดนะครับ ในเรื่องของอาหาร ทางใบบวกกับ สาหร่ายอะมิโน แล้วก็บวกพร้อมกับ ของยาเพลี้ยนะครับ บวกยาเชื้อราประมาณนั้นก็เป็นทั่วๆไปนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่จะต้องดูแลทางใบนะครับ โดยการสังเกตใบ ใบตอนเช้าก็ชูชันหรือไม่นะครับ กิ่งเขา ชูชันหรือไม่นะครับ ใบเขาหนาเขามันไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ปลูกแล้วนะครับ ถ้าใบห้อยใบสลดนะครับ อันนั้นผิดปกตินะครับ ผิดปกติอาจจะรดน้ำไม่พอนะครับ แต่ถ้าทุเรียนเข่งทุเรียนถุงอย่างนี้นะครับ ไม่มีคำว่าน้ำขังน้ำแฉะนะครับ เพราะว่ามันมีรูระบายน้ำ ถ้าเราปลูกในลักษณะประมาณนี้นะครับ เราจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการ ให้น้ำนะครับ เพราะว่าให้ได้เลยนะครับ อย่างนี้ถ้าบางท่านก็ปลูกอย่างนี้ให้จนเต็มนี้เลยครับนี่เต็มเบ้าเลย ให้ล้นเลยล้นพอล้นปุ๊บมันเขาก็จะล้างรากล้างดินออกไปตรงรูอากาศแค่นั้นจบนะครับ ในร้านชำเขาก็ลดอย่างนี้เช่นกันนะครับเขาก็ลดเช้าเย็นเช่นกันนะครับ บางทีพื้นเนี่ยเจิ่งนองเป็นน้ำไปเลยนะครับ มันก็ไม่ตายเพราะทุเรียนเนี่ยมันต้องการความชื้นนะครับ ชื้นทั้ง ในดินด้วยนะครับ แล้วก็ชื้นในสภาพ บรรยากาศรอบๆเขาเรียกว่าความชื้นสัมผัสอย่างนี้เป็นต้นเขาชอบลักษณะอากาศประมาณนั้นนะครับ ไม่ร้อนแห้งไม่ร้อนแดดจนเกินไป อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำให้เข้ากับสภาพสภาวะที่เขาต้องการนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ได้ แชร์ประสบการณ์ แล้วก็วิธีการปลูกให้กับเพื่อนสมาชิก 13 นาทีแล้วก็ ฝากขอบคุณกดไลค์กดแชร์นะครับในของสวนทุเรียนมือใหม่ก็จะเดินไปด้วยกันในเรื่องของการปลูกทุเรียนแบบไหนอย่างไรให้โตเร็ว ปลูกแบบไหนไม่ตายก็ฝาก ติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ